สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามดึกๆฮะ 5 ทุ่ม 16 นาทีฮะตอนนี้ วันนี้พาเปลี่ยนเส้นทางทุกคน วันนี้อยากลองอะไรที่มันระทึกอะ อยากลองอะไรที่มันตื่นเต้น พามาที่เส้นทางเปลี่ยวอะ เส้นทางนี้ก็ผมจะใช้แค่กะเช้ากับบ่ายนะ วันนี้วันอาทิตย์นะเอ้ย <laughs> วันนี้วันอาทิตย์วันนี้กะดึกนะ กะดึกลองมาเส้นนี้สักครั้งดิ ฝั่งนู้นมัน รถเยอะ ฝั่งนี้เงียบดีฮะโอ้ลูกหมาเยอะแยะเลย เฮ้ยเงียบดีจริงๆเลย เฮ้ยมีไฟวิบวับวับด้วย บรรยากาศค่ำคืนนี้ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าเช่นเคย การเดินทางไปทำงานของผมนะวันนี้กะดึก ระหว่างทางวันนี้เราจะเจออะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เส้นทางเปลี่ยวครับค่ำคืนนี้ จุดนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ฮะ คนเยอะ แต่ว่าเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วนะเพราะว่า5 ทุ่มกันแล้ว5 ทุ่ม 17 นาทีแล้วฮะ อ้าวยังพอมีรถวิ่งอยู่ โอเค เส้นนี้นี่เคยมีประวัติทุกคน ก็หลายปีแล้วแหละสมัยนั้นที่ผม ออกกะมานะตอนนั้นน่าจะออกกะบ่ายอะ ออกกะบ่ายก็ประมาณมาถึงนี่ก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะเกือบตีหนึ่งอะ เวลาขี่รถกลางคืนนี่ทุกคนให้เรามองที่กระจกอะเนี่ย ถ้ามีรถตามหลังเรามาเนี่ยให้ห่างไว้ก่อนนะ อันตรายมาก มันมีพวกขี่รถไล่ถีบรถเรานะ แล้วก็ชิงเอารถนะ แต่ส่วนมากมันจะเลือกเหยื่อเป็นผู้หญิงอะ แต่อย่างว่าถ้าคนมันจะเอานะ ผู้หญิงผู้ชายมันก็เอาหมดนะ ฉะนั้นกลางค่ำกลางคืนก็ต้องระวังทุกคน ต้องมองที่กระจกนะ กระจกไม่เท่าไหร่หรอกบางทีมันปิดไฟมาทุกคน อันตรายมากแซงดีกว่า <laughs> ก็ยังมีนะที่มีรถเก็บขยะนะช่วงกลางคืนแกก็จะมาเวลานี้แหละ รถคันเมื่อกี้ก็เข้าไปเก็บในหมู่บ้านผม น่าจะประมาณตีหนึ่งอะประมาณตีหนึ่งกว่าๆก็จะ ไปเก็บแถวหมู่บ้านผมนะเพราะว่าแกก็พื้นที่รับผิดชอบเยอะ เก็บหลายหมู่บ้านอยู่รถคันเมื่อกี้เนี่ย ก็ดีอ่ะมันจะได้ไม่เงียบไม่เหงาจะได้ ดูคึกคักหน่อย เข้าสู่เขตเลียบมอเตอร์เวย์ก็จะเห็นนะทางด้านขวามือเห็นไหม พวกพี่สิบล้อจอดนอนกันนะ <laughs> ไปไม่ไหวแล้ว ก็จอดพักผ่อนกันนะ เยอะเลยฮะเนี่ย จริงๆแล้วเลียบมอเตอร์เวย์เขาไม่ให้จอดแล้วทุกคนแต่ก็เอานะย้อนๆกันไป มันไปไม่ไหวเลยนะ ต้องพักผ่อนก่อน น้ำมันเหลือ2ขีดได้3ขีดนะตอนนี้ขี่ไปได้210กิโลแล้วเอาล่ะ อย่างน้อยก็ขึ้นเลข2แล้วนะ ค่าเฉลี่ย 28.9 โอ้นี่มันน้องซ่าเนี่ย ไฟที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่ก่อนน้องซ่าผมก็เคยแบบนั้นแหละ แต่ตอนนี้ ไฟเลี้ยวที่มันสว่างตลอดก็มาอยู่ที่โคมไฟหน้าแล้ว ไฟ RGB ก็วันนี้เต็มระบบเลย ถ้ามาเส้นนี้ไม่ต้องกลัวด่านนะไม่มีด่านแน่นอนนะ อาจจะมีตรงทางลอด ทางรถไฟอะแต่ว่าผมก็จะเลี้ยวรถเข้ามอเตอร์เวย์ก่อนเฮ้ยเขาเข้าถนนเลียบมอเตอร์เวย์ก่อนก็จะไปไม่ถึงจุดนั้นนะ โอเคไปได้ โอ้รถตู้คันนี้เขาโหลดนะ <laughs> ต้องค่อยๆคืบคลานนะ ต้องค่อยๆคลานนะไม่งั้นนี่มีขูดแน่นอนนะ สมัยนี้ก็ดีอีกอย่างนึงคือมีพวกพี่ๆแกร็บอะ พวกไลน์แมนอย่างเงี้ย ก็ดีอะ ใครมาจี้ท้ายผมเนี่ย โอ้โหเวฟเว้ย คือมาเร็วแท้ ไม่ธรรมดาเวฟคันนี้เสียงบึ้มบึ้มเลย โอเค นะฮะข้างหน้าก็จะมีตั้งด่านนะตรงสะพานทางรถไฟจุดนั้นนะ แต่วันนี้ไม่มีนะ โอ้โห เวฟตัวแรงอะ แรงจริงหรือเปล่าไหนลองหน่อยเสีย เห็นปาดหน้าเราด้วยเมื่อกี้ กลางค่ำกลางคืนได้อย่ามาปาดหน้าผมนะผมไม่ไว้ใจใครนะ <laughs> มันก็จริงนะทุกคนเนี่ย ไม่ต้องปาดหน้าแค่ขี่รถมาใกล้ๆเราเราก็ระแวงแล้ว 5 ทุ่ม 22อะ รถยังวิ่งเยอะๆวันนี้ เอ้เวฟคันนี้แรงอะ เฮ้ยลองหน่อยสิ ไปตามไป <laughs> โอ้เซเว่นว้าว โอ้เซเว่นใหม่มากฮะ ติดไฟเรียบร้อยแล้ว ใกล้จะได้ขายแล้ว โอ้สร้างไม่ถึงเดือนนะ วันนี้เบาๆฮะยืดเส้นยืดสายหน่อย โอ้น้องซ่าผมนี่ยังแรงเหมือนเดิมฮะ เวฟแซงเวฟอะ มันจะมาสู้ Forza ได้ไงใช่ไหม โอ้โห ไปได้ยืดเส้นยืดสายนานแล้ว มันมาก เอ๊ะเหมือน Forza เลยคันหน้าเนี่ย Forza เนี่ย โอ้เวฟโดน Forza แซงอะ <laughs> ไปแข่งอะไรกับเวฟมันเทียบกันไม่ได้แล้วทุกคน แต่เห็นว่าท่อบึ้มๆไงผมก็อยากลองดูว่าเมื่อกี้น่าจะวิ่ง120นะเวฟ Forza เดิมๆก็140 150แล้วฮะ โอ้ยังถือว่าแรงอยู่นะ Forza ผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้อัดนานแล้ว เมื่อกี้ก็เข็มไมล์ก็มี140นะ ก็ถือว่ายังเยี่ยมอยู่ฮะ นานๆทีฮะสลัดพวกผงคลาสก่อน เดี๋ยวก็จะได้ถอดรางแล้วฮะ สัก10,000 โลนะค่อยถอดตอนนี้มัน 5,000 โลเอง รถก็ใช้งานทุกวันนะแต่ว่าไม่ได้วิ่งไกล อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ